บอกเอาไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวจะไปปิดทองพระองค์ข้างบนนั่นไม่ได้เด้อ ให้ญาติโยมถวายตรงไหนก็ได้เข้าไปถวายก็ได้ในหลวงพ่อทันใจอ่ะ เออท่านอาจารย์นิคมนั่งอยู่ ตรงที่ถวายสังฆทานนั่นแหละไปถวายพระป่าได้ ในวิหารก็มีเจ้าหน้าที่ก็ช่วยดูเรื่องไฟด้วยนะ เวลาเราจุดธูปจุดเทียนเอาไว้เยอะๆก็ดูไฟดูอะไรด้วยเด้อ เพื่อความปลอดภัย ใครอยากจะสะเดาะเคราะห์หมดทุกข์หมดโศกมาทำบุญกับโลงศพไร้ญาติ จะมาเขียนชื่อแปะโลงศพเอาไว้ทำบุญตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาคุณโยม นะห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทแล้วแต่กำลัง นะครับ ใครจะมาติดต้นประป่าเนี่ยพระป่าลอยฟ้าเนี่ยคุณโยมมีให้เราเลือกอธิษฐานเยอะแยะไปหมดเลย นะต้องขออภัยนะตรงนี้มองไม่เห็นนะใครญาติโยมไปดูเอาเองเรื่องหัวรักหัวหลงก็มี ใครจะติดหัวรักหัวหลงก็ไปแอบไปด้วยจะบอกหมู่หลายคนนะ
ด้านนี้นะโยมนะบูชาดอกไม้ธูปเทียนด้านนี้นะโยมนะ ตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธาด้านนี้ นะครับ นะก็ขอเรียนเชิญนะโยมนะ เออ ถ้ามันล้นไปก็ไม่ต้องอาศัยกระเป๋งก็ได้โยม นะ เออ นะก็ขอบคุณขอบใจ นะ นักเรียนในสิบนะ ของตำบลหนองยาวของเรานะก็มาช่วยที่สอยดาวเป็นกลุ่มใหญ่นะ นะครับก็ขอขอบคุณขอบใจ ญาติโยมทั้งหลาย นะครับ มาร่วมด้วยช่วยกันถ้าเดินทางมาแล้วก็มาด้านนี้นะโยมนะ มาที่กองอำนวยการด้านนี้ นะ นะครับมาบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองกันซะก่อน นะ ตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธา นะ มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับ นะ เป็นกองการกุศล นะบูชาปิดทองไหว้พระขอพรหลวงพ่อทันใจของเรานะที่วัดหนองยาวใต้ นะครับ มาร่วมด้วยช่วยกัน